สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ปมปัญหาฝุ่นพิษก็คือฝุ่นละอองจากละอองเล็กๆของการเผาอ้อยก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ซึ่งสอนดึงโดรนสกัดลักลอบการเผาเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเวลานี้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะหมดลงชั่วคราวนะคะ เพราะว่าประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ แต่เมื่อถึงปลายปีฤดูหนาว ปัญหานี้จะกลับมาอย่างแน่นอน หากมาตรการการดูแลจากรัฐบาลและก็เอกชน ตลอดจนภาคประชาชนไม่ร่วมมือกันอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งนายวิริศนะคะ รองที่การสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ก็ได้ระบุว่าสอนเองนะคะ ได้เดินหน้าลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่อง โดยใช้เทคโนโลยีด้านระบายอากาศยานไร้คนขับก็คือโดรนนั่นเองนะคะ เพื่อเฝ้าระวังและก็ป้องกันปราบปรามการลักลอบเผาอ้อย ลดปัญหาการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันการเกิดผลกระทบกับประชาชนและก็ชุมชนใกล้เคียงค่ะขณะเดียวกันยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และมีการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ทั้งนี้นะคะจะมีการชี้พิกัดเขตพื้นที่เกิดการเผาจัดโซนนิ่งขยายผลไปสู่การส่งเสริมรณรงค์ให้เกิดการผลิตอ้อยที่มีคุณภาพและตัดอ้อยสดเข้าสู่โรงงานนั่นเองค่ะ พร้อมกำหนดสี่แนวทางนะคะสำคัญเลยก็คือ เฝ้าระวังและก็ป้องกันปราบปรามลักลอบเผาอ้อยลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สอง ตรวจจับจุดความร้อนในพื้นที่ปลูกอ้อยด้วยด้วยภาพถ่ายดาวเทียม และจุดยืนยันนะคะ จุดความร้อนแบบอัตโนมัติด้วยระบบอากาศยานไร้คนขับ สาม ตรวจสอบลักษณะอ้อยเผาหรืออ้อยตัดสดก่อนเข้าหีบ ด้วยปัญญาประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ก็คือ เอ ไอ นะคะ จัดทำระบบวิเคราะห์ผลผลิตดันตันต่อไร่นะคะ และก็ค่าความหวานแบบอัตโนมัติด้วยระบบอากาศยานไร้คนขับ เพื่อวางแผนบริหารจัดการการตัดอ้อยสดค่ะ ก็คือ ต้องตัดอ้อยสดเท่านั้นนะคะ อยากให้เป็นศูนย์เลยคือการเผาอ้อยว่างั้นนะคะ ลดจำนวนการลักลอบเผาอ้อยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเป็นประเด็นสำคัญในการที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่อย่าลืมนะคะ การตัดอ้อยสดมีต้นทุนเยอะ ยังไงก็ช่วยชาวไร่อ้อยด้วย เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ตอนนี้ยังได้ไม่ครบนะคะ